นี่ โอเคราดน้ำกะทิลงไป อันนี้เมนูวาสนาผู้ใด โอ้ดูดู อือหือ มันกินน้ำแข็งใสเนาะ ที่มาของเดอะฮักก็คือมีสีเขียวนี่นี่ซูมมาซูมมา นี่สีเขียวจะมีเป็นลอดช่องมีเป็นแตงไทยแล้วก็มีสาคู นี่อันนี้จะเลือกเป็นอ่าน้ำแข็งใสนะครับจะราดด้วยน้ำกะทิดูดูโอ้ นี่นี่นี่น่ากินมากดูดิ นี่ นี่นี่เดี๋ยวขอกินแตงไทยขอกินแตงไทย นี่ อืม อร่อย ครับวันนี้ผมอยู่ที่โต้รุ่งสระแก้วนะครับวันนี้พามาดูพามากินร้านเปิดใหม่นะครับนี่ร้านยูฮู ที่สุดของหวานเย็นร้านมาเปิดใหม่ที่ลพบุรีแล้วนะครับนี่อยู่ที่โต้รุ่งสระแก้วมามาเดี๋ยวพาไปดู นี่ มี มีไอเนี่ยด้วยเขาเรียกอะไรนะ ไอ spinner เสี่ยงดวงมามา มาดูว่าวันนี้จะกินเมนูอะไร โอ้กินอะไรดีวันนี้ เออครับตอนนี้อยู่ที่ร้านยูฮูนะครับที่สุดของหวานมาเปิดใหม่แล้วที่ลพบุรี นี่นี่เดี๋ยวพาไปดูคือเมนูเยอะมากข้างในเป็นห้องแอร์ด้วยนะครับมีห้องแอร์แล้วก็มีโซน outdoor โอ้นี่เมนูอะไรสี่ยอดกุมารสไปเดอร์บอยโจ๊กเกอร์โป๋ยเกี๊ยะ เซี่ยวเล่งนึ่งโอ้กล้วยเจ๋งวาสนาผู้ใดเนาะนี่นี่เดี๋ยวผมสั่งวาสนาผู้ใดเนาะ มาเดี๋ยวพามาดูเมนูเมนูคือเยอะมากครับนี่ร้านยูฮูที่สุดของหวานเย็นเขาบอกว่าเมนูแนะนำวาสนาผู้ใดเดี๋ยวอยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงคือข้างหน้านี่เป็นเมนูแนะนำนะครับมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่สี่ สามสิบห้าไปนี่นี่คือเมนูแนะนำวาสนาผู้ใดห้าห้าแล้วก็ส่วนถ้าเกิดใครอยาก ดี ไอ วาย เมนูเองหรือเลือกเองจะมีข้างหลังนะครับ เป็นเมนูอ่านี่ครับเราสามารถเลือกได้แล้วก็เลือกเลือกท็อปปิ้งได้มามาดูได้นะครับร้านนี้เปิดบ่ายสองถึงสี่ทุ่มนะครับเปิดทุกวันอยู่ที่โต้รุ่งสระแก้วนะครับเปิดวันนี้เป็นวันแรกนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด นี่นี่นี่มามาเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวนี่อันนี้เป็นเมนูอ่าเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะวัตถุดิบที่ร้านมีอันนี้เป็นรากบัวเนาะ มีรากบัวโอ้โหดูของหวานคือครบมากลอดช่องก็มี นี่นี่อันนี้เป็นอะไรมะพร้าวใช่ไหมพี่ มีมะพร้าวมี โหดูดูอันนี้เป็นอะไรลอดช่อง ลอดช่องอันนี้เขาเรียกอะไรครับสามสีเนี่ยทองหยิบ อ๋อสลิมสลิมอันนี้เมนูวาสนาผู้ใดเนาะนี่จะมีลอดช่องด้วยแล้วก็ตักอ่า
กล้วยเชื่อมค่ะ
กล้วยเชื่อมโอ้ นี่
แล้วก็จะเป็นเผือก
แล้วก็เผือก วาสนาผู้ใดแต่ผมเติมน้อให้ด้วย นะ แล้วก็มีมะพร้าว อันนี้เป็นมะพร้าวอะไรครับมะพร้าวเชื่อมเหรอ
มะพร้าวอ่อนค่ะ
มะพร้าวอ่อนอ๋อดูคือเมนูวาสนาผู้ใดเนาะ
ใช่
จะใส่ไอติมด้วยนี่เมื่อกี้เราก็ตักลอดช่องใส่แล้ว ไอติมสองลูก โอ้นี่นี่นี่ นี่ โอเคราดน้ำกะทิลงไป อันนี้เมนูวาสนาผู้ใดเนาะนี่เสร็จนี่คือเมนูเต้าถึงนะครับนี่ จะใส่น้ำแข็งลงไป ใส่น้ำแข็งลงไปนี่จากนั้นก็ราดด้วย
น้ำลำไย
น้ำลำไย โอ้ อ่ะราดเลยราดเลยนี่ครับ ที่สุดของหวานเย็นโอ้ ก็คือมีรากบัวมีพวก ถั่วพวกน้ำลำไย
แปะก๊วยค่ะ
แปะก๊วย
เม็ดบัว
เม็ดบัวด้วยนี่นี่เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วเมนูอะไรครับเลือกเอง
อ่าเลือกเองใช่ค่ะก็จะเป็นเหมือนหวานเย็นนะคะน้ำแข็งใส
อ๋อ เหมือนหวานเย็น
ใช่ค่ะ
ก็คือเราเลือกหน้าได้สีหน้า
ใช่ค่ะเลือก
แล้วก็ ถ้าเลือกเองเนี่ยเราจะเลือกเป็นน้ำแข็งใสก็ได้หรือไอติมก็ได้
ใช่ค่ะ
ราคาเท่ากันสี่สิบห้าบาทโอเค
ราคาเท่ากันค่ะได้ไอติมสองลูกถ้าเป็นไอติม
ติมสองลูกอ่าอ่าโอเคโอเค
อันนี้ราดนมไหม
อ่าอันนี้ราดด้วยราดด้วยชอบชอบชอบ นี่โหดูดู อือหือ มันกินน้ำแข็งใสเนาะนี่เมนู The Hulk นะครับนี่จะมีสีเขียวเพราะว่า The Hulk สีเขียวมีแตงไทยมีลอดช่องนี่แล้วก็มี สาคูอ่าสาคูก็สีเขียว นี่ นี่เมนู The Hulk The Hulk นี่แล้วก็ราดด้วย น้ำกะทิ อ่าราดไปเลย โอ้นี่ถูกใจสายหวานเลยผมบอกเลย สามก๊กนะครับนี่จะใส่น้ำแข็งจะมีอ่าเฉาก๊วยอ่าลูกเดือยแล้วก็รากบัวนี่จากนั้นก็ราดราดด้วยน้ำกะทิ
น้ำลำไย
อ๋อน้ำลำไยโอ้ มีเยอะมากจนจำเมนูไม่ได้ ดูดู อืม นี่เสร็จแล้วหนึ่งกระบวย ร้านยู้ฮู ที่สุดของหวานเย็นมาเปิดที่ลพบุรีแล้วนี่นี่เมนูเยอะมากครับเมื่อกี้พาไปดูนี่ครับที่ร้านจะมีเมนูก็คือข้างหน้าฝั่งนี้อ่าจะเป็นเมนูที่ทางร้านเซตมาให้ไม่ว่าจะเป็นวาสนาผู้ใดเนาะอันนี้ผมเติมให้เองแล้วก็มีพวกเต้าทึงพวกจตุรเทพพวกเดอะฮักพวกอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับคืออันนี้เราเลือกเราสามารถเลือกหน้าได้เองไม่ว่าจะเป็นอ่าเติมเขาเรียกอะไรถั่วแดงรากบัวพุทราพุทราเชื่อมลงไปแล้วก็เลือกอ่าเป็นไอติมก็ได้เป็นน้ำแข็งใสก็ได้แล้วก็เลือกราดนมราดน้ำเฮลบูบอยก็ได้นี่นี่เมนูเยอะมากหรือถ้าเกิดใครเลือกไม่ถูกที่ร้านมีวงล้อเสี่ยงทาย ให้หมุนนี่ คือทุกเมนูนะครับ เริ่มต้นที่สามสิบห้า สี่สิบห้า แล้วแต่แล้วแต่เราเลือกมา อันนี้นี่นี่นี่อันนี้เมนูวาสนาผู้ใดนอนี่นี่จะเป็นไอติมนะครับ เป็นไอติมแล้วก็มีพวกลอดช่องมีอ่ากล้วยเชื่อม แล้วก็มีไอ มะพร้าวโอ้แล้วก็อันนี้เป็นเต้าทึงนี่นี่เต้าทึงน้ำแข็งใสดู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 ซูมมาซูมมา นี่อันนี้เป็นน้ำแข็งใสนะครับ เป็นเต้าทึง นี่เต้าทึงก็จะมีพวกอ่า เขาเรียกอะไรเนี่ยรากบัวมีไอ จำชื่อไม่ได้ เดี๋ <laughs> ยวเดี๋ยวขอขอดูโพยก่อน ดูโพยก่อน นี่ แปะก๊วยอ๋อ <laughs> ขอบขอบคุณมากครับ แล้วก็มีถั่วแดงนี่แล้วก็มีลูกเดือย ดูดูดู เยอะมาก เมนูสามก๊กดู อันนี้เป็นรากบัวนะครับ ดูดูรากบัวซูมมาซูมมา ขอชิมรากบัวนะครับ นี่ หนึบหนึบกรึบกรึบดี แล้วก็ วาสนาผู้ใดเนาะจะเป็นไอติมนะครับในไอติม ของกินเยอะมาก ร้านยูฮูเปิดบ่ายสองถึงสี่ทุ่มนะครับ เปิดทุกวันแวะมากันได้ครับ อยู่ที่โต้รุ่งสระแก้วนะครับ นี่โอเค ของหวานเยอะมากที่สุดของหวานเย็น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากแวะมาอุดหนุนที่ร้านด้วยครับ ขอบคุณครับ